นี่โดนจัดทำโทษนะครับ สารมีหนวดมีเคราโดน เธออย่าคิดจะมีผัวไผ่ที่ปาดคอเธอนะ แม่บ้านเขาจะโกนหนวดโกนเคราให้ ผมไม่ค่อยไว้ใจครับ
เอา
กลัว
ก็นอนดีๆที่ลูกนอนดีๆ
ปาดคอ
เจอไหมล่ะพ่อ ตรงไหนตรงนี้นะ เจอไหมล่ะพ่อ ฮะเจอไหม
นี่ไม่ได้ อย่างนี้บาป โกนเป็นหรือเปล่าเนี่ย ต้องโกนลง ฉันทำประกันชีวิตไว้เยอะนะ แต่เธอจะไม่ได้เพราะเธอฆาตกรรมฉัน
อ้าว ไม่เป็น
แต่ลุ้น
เรามัวแตะรู้
ยายมัวแต่ลุ้นว่าแม่มันจะปาดคอพ่อหรือเปล่าลูกตกหลานตกเปลเลย
ดีนะรับทัน ยายเป็นมวยว่ายรับทัน ยายรับทัน นะ ยายรับหมาทัน จะพลิกทำไมล่ะ
มันเจ็บนะมันต้องโกนลง
ก็รู้แล้วหนูก็โกนลงนั่นแหละแต่ไปพี่โกนแบบมันจะไม่คมเลยเนี่ย
ต้องไม่โกนขึ้น โอ้โหเธอ ไปเอามีสับหมูมาดีกว่างั้นนะ
นอนโตนะลูกนะ เจอไม่น่าสอนตัวยาหามีดโกน
นอนนอนเลยนอนนอน
นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้นะครับ
ไม่ใช่หรอมันไม่คมแม่
ก็มันคมที่ไหนดูมีดแล้วโยนก่อนบล็อกก่อนโยนก่อนสต็อกก่อนเดี๋ยวไปหามีดใหม่ก่อนฉันไม่ไว้ใจเธอ
ไม่คมมีไม่คมไม่คม
เฮ้ยแบบนั้นมันเป็นการเหมือนกับมะม่วงมะขามนะ
เอ้ยเรารู้ว่ามันต้องโกนขึ้นแต่เข้าใจว่ามันไม่คม
ก็ให้โกนนะ ไม่ต้องแกว่งห่างๆหน้าฉันหน่อยสิ
มันไม่คมเนี่ยดูดิเนี่ย จะพูดอะไรมาก
ท่านผู้ฟังดูนะครับว่านี่เริ่มกัน ถ้ามันโกนไม่เสร็จนี่มันจะเกินข้างนี่
ไม่คม
ไม่มีคม
ทำไงอะแม่มันไม่คมอะ
มันไม่คมก็ต้องซื้อใหม่
มันไม่มีขาย
ได้
บอกมันไม่คมมันไม่คมมันต้องพูดมากนะ ก็อยากปล่อยทำไมล่ะ พ่อ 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 เอ๊ะไม่ได้ยินหรอก เอาอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เจ็บปะทีอย่างเงี้ยเจ็บไหมล่ะ
มาเริ่มมาเริ่มมาแล้วอย่างงี้เก็บ ไม่ได้อย่างงี้บาดคอจะทำเองดีกว่า จะทำเองดีกว่าโอเคดีกว่า
มันไม่คมอ่ะเดิน มันไม่คม
ไม่เสี่ยงภัยอ่ะ
เอา
เอาอย่างนี้โอเคแล้วเองก็ดีเหมือนกัน เออค่อยมั่นใจหน่อย อืม
มันไม่เหมือนโกนเองหรอใครไม่โกน
อืม
ใช่มีมันไม่คมไม่คมเลยอันนี้มันไม่เข้าเลย
มันไม่มีเลยมันไม่มีความคมเลยไง
ก็ยังบอกอยู่ว่ามันไม่คม
มันลากพื้มันเจ็บ
มันจับไว้พวกนี้ค่อยโกนทั้งนั้นอ่ะจบ
อืม
แต่สำคัญแหว่งไปข้างเดียวนี่
เออสำคัญจะทำฉันเสียโฉมข้างแล้วไง ดูทีมีที่ไหนบอกว่าให้เดี๋ยวไปโกนพรุ่งนี้ต่อ ข้างนี้เสร็จแล้วข้างนี้มันเต็มหน้าแล้วฉันจะไปไหนได้ อืม
อ๋อ ออกไปพวกกันแล้วอ้าวด็อกเตอร์เขาเป็นอะไรมา
เออ เออเออก็บอกเป็นไรมันเพี้ยนเปล่ามันโกนหนวดข้างเดียวเนี่ย
ทำไมได้โกนมาข้างเดียวอ่ะ
เอา
พอแล้วแหละไม่ใครว่าเธอหรอก
ดูฝั่งนี้โอเคยังพอด้วย ฝั่งนี้ก็ยังได้เนี่ยและให้เราหยุดโกนแค่นี้ แล้วจะไปตลาดแบกหนังหน้าไปขนาดนี้ไปตลาดได้ไหมเนี่ย เออ
ตลาดก่อน
อ่ะโอเคดูสิจะไปตลาดแล้วจะมีคนทักผมไหมว่า
ต้องแบก
มันเพี้ยนนะเปล่าเอาลองดูสิดูสิเอา